สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว London ค่ะ เราเริ่มออกเดินทางจากบ้านช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็มาอยู่บนเครื่องบินตอนเวลา สี่โมงห้าสิบ ค่ะ เครื่องบิน EasyJet ใช้เวลาบินโดยประมาณ สอง ชั่วโมงก็ถึง London แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ต้องนั่งรถไฟจาก Stansted Airport ไปยัง Liverpool Street แล้วก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินจาก Liverpool Street ไปที่ King Cross Saint Pancras พอเรามาถึง King Cross Saint Pancras Station เราก็เดินออกที่ประตูทางขวามือนะคะ พอออกไปข้างนอกก็ต้องข้ามทางม้าลายประมาณสองไฟแดง แล้วก็เดินเข้าไปในซอยอีกนิดนึงนะคะ ใช้เวลาประมาณ หก นาทีก็ถึงโรงแรม Princess แล้วค่ะ วันนี้เราคงไม่ได้ออกไปไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อจะไปดูพระราชวังบัคกิ้งแฮม ระหว่างที่เราอยู่ที่ London นะคะ พวกเราก็จะใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ากับค่าตั๋วที่จ่ายมากกว่า และก็สะดวกรวดเร็วหาสถานีง่ายด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปพระราชวังบัคกิ้งแฮม เราก็ต้องผ่านสะพานเวสต์มินสเตอร์ ตรงจุดนี้มองไปทางขวามือเราก็จะเห็น London อายนะคะ ซึ่ง London อายเนี่ยจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำทาเมส และถ้ามองต่อไปทางซ้ายมือเราก็จะเห็นบิ๊กเบนค่ะ ซึ่งในฤดูกาลนี้เขากำลังต่อเติมซ่อมบำรุงอยู่นะคะ ก็เลยมองไม่เห็นตัวจริงของเขาเลย ข้างหลังของบิ๊กเบนก็จะเป็นพระราชวังเวสต์มินสเตอร์นะคะ สวยมากเลยค่ะ ยาวไปถึงข้างหลังนู่น เจ้าเสาสีแดงนี่มันเป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับช่วยเหลือคนที่ตกลงไปในน้ำนะคะ เอริกเจอร้านโปรดแล้วค่ะ เจอเป็นต้องกินเลยค่ะไอศครีมเนี่ย <laughs> พอพ้นจากสะพานเราก็ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง เดินเลยบิ๊กเบนไปก็จะเป็น Westminster abbey Westminster abbey คือโบสถ์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งใน London นะคะ ถ่ายรูปโบสถ์กันจนหนำใจแล้ว พวกเราก็ต้องเดินกันไปต่อนะคะ โดยระหว่างทางก่อนที่จะถึงพระราชวัง ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ได้ดูได้ชมแล้วก็ได้ถ่ายรูปนะคะ อย่างตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์เชิดชูเกียรติบุคคลสำคัญสำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปปั้น Sir Winston Churchill เป็นผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย และตอนนี้เราก็เริ่มเข้าเขตพระราชวังแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นสวนดอกไม้ของพระราชวังบัคกิ้งแฮม ที่พำนักของ Queen Elizabeth ที่สอง ส่วนตรงนี้ก็คืออนุสรณ์สถานวิกตอเรีย ตอนนี้ได้เวลาทหารเขาเปลี่ยนเวรกันพอดีค่ะ ฮันนี่ก็เลยได้ถ่ายจากไกลๆ ทหารเดินตัวเล็กๆเหมือนการ์ตูนน่ารักดีค่ะ <laughs> จากการหาข้อมูลพวกเราก็ทราบว่าเขาจะมีเดินพาเหรดกันในวันจันทร์นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวอีกสองวันพวกเราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากออกจากวังตรงนี้เราก็พาเด็กๆเดินเข้าไปในสวนสาธารณะเซนต์เจมส์นะคะ สวนสาธารณะแห่งนี้ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ มีทะเลสาบข้างในด้วยนะคะ พวกเราก็เลยได้พักผ่อน พักแข้งพักขากันแป๊บหนึ่งค่ะ มีเป็ดด้วยนะคะ น่ารักเชียว มายืนต้อนรับ <laughs> พอเราเดินกันไปสักพักหนึ่ง เราก็มาเจอเจ้ากระรอกผู้เป็นมิตรนะคะ ไม่กลัวคนเลยค่ะ เดินเข้ามาหา เหมือนกับว่าอยากได้อาหาร แต่พอดีเราไม่รู้ว่ามีกระรอกอยู่ที่นี่ด้วย เราก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมาให้เขาเลยค่ะ
ดีจังนะ Pari! Una foto sì.
ระวังมันกัดนะลูก ไปแล้ว
Koliko
มาโชว์ มาโชว์
เออไปไหน
เดินมาอีกไม่ไกลก็จะเป็นทะเลสาบเซนต์เจมส์ มีหงส์ มีเป็ดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เยอะแยะเลยค่ะ
แม่ระวังตกโทรศัพท์
อือหือ ไม่โชว์เกาตูดแล้วเหรอ
แม่ระวังโทรศัพท์ตก
จ้าจับดู ออกจากสวนสาธารณะเราก็จะไปกันที่ British Museum ค่ะ หรือพิพิธภัณฑ์ British ตอนนี้พวกเราก็มาถึงหน้า British Museum แล้วนะคะ เจอรถขายไอศครีมอีกแล้ว เอริกทำไง ก็ต้องซื้อสิครับ เข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้คุณสามีเขาภูมิใจเสนอโซนอียิปต์โบราณ ไฮไลท์ของโซนอียิปต์โบราณก็คือเจ้าหินโรเซตตาค่ะ เจ้าหินโรเซตตาเป็นศิลาจารึกทางด้านภาษาของชาวอียิปต์โบราณ พอออกจากห้อง ประวัติอียิปต์โบราณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดู อีกห้องหนึ่งที่รวบรวม Mummy แล้วก็โลงศพไว้นะคะ พอออกจาก British Museum แล้วพวกเราก็กลับมาที่โรงแรม แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเราก็ออกมาหาซื้ออาหารค่ำกันที่ร้านอาหารแถวๆบริเวณที่ใกล้โรงแรมมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ส่วนลูกๆกับพ่อเขาก็จะซื้ออะไรที่เขาชอบกลับมาทานพร้อมกันค่ะ เด็กๆเขาก็น่ารักปรนนิบัตินะคะ พอบอกว่าเมื่อยเจ็บเท้าเขาก็ขันอาสานวดเท้าให้ค่ะ
ทำอะไรนิ้วแม่วะ
แต่มันไม่เจ็บเลย
ดูเหมือนจะเป็นการนวดเท้าธรรมดานะคะ แต่ลองดูไปเรื่อยๆค่ะ ตอนท้ายๆพาทริกปล่อยมุก
เร็วเข้า
ฟ้าใสผมถามเลยสิ
โอ้
ถ้าคุณจะสืบเรื่องนี้ต่อ
ไปดมทำไมล่ะ
พ่อแม่ของคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาและก็ลูก
ไม่แช่งกันไม่แช่ง
ไม่ต้องดมให้นวดเฉยๆ เดินมาตั้งวันนะเนาะ
ไม่คิดเลยค่ะ แต่คนที่ทำผิด
โอ้ยสวยเลย
ก็ต้องยอมรับผิด
โอ้ยสิเปอร์ส
อะไรนะ เหม็นเหมือนอะไร
ลอย
เหม็นเหมือนอะไร
ไม่แมนลอย
เหม็นเหมือนอะไรนะ
ไม่ลอย
คุณนี่กล้าหาญจริงๆนะ
ว้าว
แล้วคุณจะรีบสืบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แล้วก็หวังว่ามันจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด
Piso.